สักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นนักบินให้ได้เลย
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บอีหลีเด้ออร่อยจัง ข้าวถาดหลุมวันนี้
เมนูที่หนึ่งนะครับต้มจืดแตงร้านยัดไส้หมูสับ ขอเพียงแค่เธอได้เห็นเออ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 อะไรโอ้ baby girl ฉันทำให้เธอพอใจ
วันนี้เป็นครูใจดีอีกแล้วนะคะ จะเลี้ยงอาหารถาดหลุมนักเรียนนะคะ นักเรียนคนไหนเดินผ่านมาครูส้มจี๊ดก็จะเห็นเป็นคนแรก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า นี่คืออะไรอ่ะ ของเล่นหรือเปล่า
อืมไม่ใช่นะครับมันคือเครื่องบินในการเรียนรู้
อืม
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ไม่ใช่ของเล่นเหรอ เอ๊ะนั่นมันคือกล่องของเล่นไม่ใช่เหรอ แต่เด็กชายกายบอกว่าไม่ใช่นะ
เลียวมีเลียวมีเลียวมี
โทรศัพท์เหรอ
ไม่ใช่เพลงของพี่ไทม์อะ
ไทม์ไหนอ่ะ
ไทม์ไทยไง
อ๋อ พี่เขาอะไทม์ไทย ส่วนแกอะไทม์ไล
อ๋อ เพลงเนี้ยจี๊ดเคยฟัง Hit Me Up อะ เพลงเนี้ยเขาฮิตไหนไหนเต้นเป็นหรือเปล่า
เป็นครับ ขอเพียงแค่เธอได้เห็นเออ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 อะไรโอ้ baby girl ฉันทำให้เธอพอใจ
โอ้ เก่งมากเก่งมาก โอ้โหเก่งขนาดนี้ อนาคตนะเป็นเคป๊อปได้เลยนะเนี่ย
เกินไปค่ะครู ของมันเป็นได้แค่เคบับค่ะ
อืมพูดซะผมหิวไก่เลย อาฮูอาฮูอาฮู
เป็นไรอ่ะ โดนขี้เถ้าเหรอ
ไม่ใช่ไส้เดือน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนไทยอ่ะตั้งใจอ่ะทำได้
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณสมจีที่เป็นกำลังใจให้
โอเค ฝึกเยอะๆ ฝึกเยอะๆ
อาฮู อาฮูอาฮู
นี่คือเครื่องบินในการเรียนรู้นะวัยรุ่นสักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นนักบินให้ได้เลย ของผมผมภูมิใจ
แกน่ะเป็นได้นะ เป็นแค่คนขับเครื่องบินของเล่นตามงานวัดอ่ะ
สวยไหมตากี้
อุ้ยไม่สวยหรอก
ขอเพียงแค่ลิงส่งมาให้ฉัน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 จะเล่น
โอ้ยไม่ให้ของผม
ต้องยื้อต้องยื้อต้องยื้อ ขอเพียงแค่ลิ้มส่งมาให้ฉัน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 จะเล่น
โอ้ยอยู่ในมือเลยไง
อ้วน ของใครอ่ะ
อ้าว ปุกกี้เอามา
ไม่ให้ อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วายอยู่ในมือฉันคนสุดหลาย
อย่างไรแล้วไม่ขึ้นห้องเรียนล่ะคะวันนี้มีอาหารถาดหลุมให้กินฟรีนะ
ไปดิไปเร็ว
โห ไวแบบนี้ไว
มันคือของเล่นการเรียนรู้ของผมนะ
จะมาเรียนลุงเรียนรู้อะไรนี่มันคือกล่องของเล่นโอ้ย
งั้นผมขอคืนได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นห้องเรียนเลยไปแล้วตอนเย็นค่อยเจอกัน
อ้าว
มาอุมาอ้าวอะไร โอ้ยทำไมขึ้นมาช้ากันจริงๆเลย
แล้วผมจะเปิดประตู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 แล้ว
ปิดเลยปิดเลย
โอ้ยปิดเลยเฮ้ยยังไม่เข้าเลย
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวว่ารักมันไม่ไหว
เฮ้ยผิดเพลง
โอ้ยแกมาผิดเพลง แกนี่มันจดหมายผิดซองจริงเลย
อุ้ยนั่นมันเพลงของน้ำมนต์สิทธิ์คำสิง
คำสร้อยคำสิงนักมวย
ไม่ได้โม้นะผมไม่ได้โม้เลย
อยากให้คนไทยมีกินมีใช้แกมาอีกแล้ว
อยากรู้อยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะออกมาตักตักกิน
โหคือแบบว่าคล่อมจังหวะมากเลยอะค่ะ
แกโชว์สิ
โอ้ โอ้ โอ้
ฉันว่าได้ฟังเพลงนี้ทั้งคลิปอะ
โอ้ยเด็กหญิงยำโลงมามา
ค่ะ
ออกมาแนะนำเมนูอาหาร
อ้าวยากแล้วทีนี้แล้วหนูจะรู้ไหมล่ะคะเนี่ย
จะไปยากอะไรก็เนี่ยบนกระดานเขียนให้ดูอยู่เนี่ยอ่านตามเนี้ย
มันโล่ค่ะเดี๋ยวหนูบอกเอง
ฉันไม่โลกถ้าฉันบอกก่อนฉันก็ได้กินก่อนดิ งานเนี้ยเป็นงานของแพรรี่
แต่งานเนี้ยเป็นงานของปุกกี้
โอ้ยออกไปให้หมดเลย
อ้าว
เพราะแกคนเดียวเลย
แกสิ
แกด้วย
โอ้ยเด็กชายตีนออกมามา
ครับ แล้วผมก็ได้เอาไปก่อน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 ใครอ่ะฮู อ่ะฮูอ่ะฮู
ครูขามันมัวแต่เต้น
เขาจะได้กินเยอะๆไงออกมา
อ้าว
เชิญ present อาหารได้เลยจ้ะ
ได้เลยครับผม
โหเจ้าอ้วนเต้นสวย
อ้าวเด็กหญิงแพรรี่ออกมาจ้ะ
ฝากเอากระเป๋าไปเก็บหน่อยดิโปเก้ เนี่ยเขาเรียกว่าวาสนาของสมอง
ทำไมเราไม่ทำแบบนั้น
แกมันไม่มีสมองไง
ข้าวถาดหลุมวันนี้
เมนูที่หนึ่งนะครับต้มจืดแตงร้านยัดไส้หมูสับลูกดักยกโชหาร
กา
เมนูที่สอง
ไก่ผัดซอสแดง
ลูกดักราดซอส
ค่ะ
อุ้ยราดอะไรอย่างงั้น
เมนูที่สาม
ผัดพริกแกงถั่วหมูสามชั้น ลูกดัก
จ้า
แล้วทำไมไม่ตักอ่ะ
ก็มันสวยอยู่แล้วอะ
เมนูที่สี่
ปลาหมอคางดำทอดสามรส
ปลานิล
เออนั่นแหละช่วงนี้เห็นกำลังมานะครับ
สรุปนี่หมอคางดำหรือหมอนินอะ
ปลานิลมีที่ไหนหมอนิน
จบสิ้นกระบวนการ present หนูนิดเลือกหาดสี่หลุม
อะไรเนียนเนียนเนียนนะเราอะ
หน้าหนูเนียนค่ะ
เนียนกินเนี่ยไปเข้าที่ก่อน
ค่ะ
แพรรี่หยิบเลยถาดสี่อ่ะ
ขอบจุน
ผมใช้ถาดสามเอง วันนี้ผมเสียสละใช้ถาดสามนะทุกคน
ดีแล้วก็ออกไปก่อนน่ะ
ส่วนเด็กหญิงปุกกี้นะชอบแซวเพื่อนก็คนสุดท้ายจ้ะ
อ้าว
นี่เด็กหญิงปุกกี้ครูจะบอกอะไรให้นะไม่ใช่คนสุดท้ายธรรมดานะ
พิเศษยังไงล่ะคะ
พิเศษถาดสามหลุมด้วย
พิเศษยังไงอะได้น้อยสุดเลย
พิเศษไงพิเศษปากมาก
ใช่และฉันน่ะนะก็จะออกเป็นคนต่อไป
เด็กหญิงยำโลรองคนสุดท้าย
เด็กหญิงลูกดักมาเป็นลูกมือหน่อย
ค่ะ
อ่ะคอยตักข้าวให้เพื่อน
อืมแต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่ตักเองก็จะไม่รู้นะคะว่ากินเท่าไหร่
ขี้เกียจนะเจ้า อือหือข้าวหอมน่ากินมาก
เจ้าอ้วนตักเลย
รู้เยอะเจ้าดัก
แพรรี่ตักข้าว
ไม่ต้องแพร่มรู้แล้ว
ผมเลือกไก่ผัดซอสแดง ต่อไปปลานิลทอดสามรสคีบเลย ราดซอสหวานๆหน่อย ผัดพริกแกงถั่วหมูสามชั้นโรยเลย ตกแต่งหมูเพิ่มนิดหน่อย
โอ้เจ้าอ้วนเน้นกลับ
น้องยุง เสร็จก่อนก็จะรอกินก่อน
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
อร่อยหรือเปล่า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 
อืมอร่อยนะ ตามด้วยไก่ซอสแดง ตามด้วยปลานิลสามรส
นี่ค่ะน้ำ
อืมขอบใจ
ลูกดักแกตักนี่ให้ฉันหน่อยฉันกลัวหกอ่ะ
โอ้ยแกนี่มันน่า
เติมน้ำหน่อยดิจะให้กินแห้งๆเหรอต้มจืดน้ำน้ำใช่ต้มจืดแห้ง
น้ำพอไหมล่ะเดี๋ยวเติมน้ำก๊อกให้
เดี๋ยวมันจะหอมหวานไป ลูกดักตักไก่ผัดซอสแดงให้หน่อย
ได้เดี๋ยวฉันจะตักให้แกหมดเลย
ดีถือว่าเป็นเชฟ ลูกดักผัดถั่วหมูสามชั้น
จ้า
ลูกดักปลานิลสามรสด้วย
จ้า
อีกชิ้นหนึ่งดิจะเก็บไว้ให้ลูกเป็ดกินเนาะ
จ้า
เหลืออะไรอีกอะ
ครบแล้วจ้าเหลือช้อนกับล่อง
ซอม ขอบใจ
จะอ้วนกินฟินเฟอร์เลยนะ
ปุกกี้ต้องตักหมูสามชั้นนะอร่อย
เหรอเหรอเหรอ
รสชาติมันนัวนุ่มมากนะปุกกี้
จริงจริง
ฉันไม่ได้ถามแก
ถาดนี้ว่าจะให้แกกินก่อน
จริงเหรอขอบใจ
ฉันหยอกเล่น
อืมนางงูพิษ แกมันคือนางงูเขียวหางไหม
แกจะว่าอะไรก็ว่าไปวาสนาลิ้นฉันได้กินก่อน กี้ดูนี่หมูสับเด้งๆ
ฉันไม่ดู
ซดซุปกับหมูเข้าไปหอมๆตามด้วยข้าว
วิน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปตาเด็กหญิงปุกกี้สถาปนาตัวเอง
ผัดเพื่อนกลับโต๊ะไป
ได้ค่ะ
ลี ลีเอ้ยมันปักกี้ก็ได้มาตรงนี้เลย
แกอย่ามันเนียน ปลาสามรสที่แกไม่มีวันได้ลิ้มรสอ่ะ
พูดเยอะ แกดูนี่นะ เด้งๆเลย หมูก็คือหมู
แล้วหมูจะเป็นอย่างอื่นได้ยังไงอะ
ใช่ไง ฉันแค่กินยั่วแกเฉย
เอาน้ำซอสแดงราดข้าวนะเด็ดสุด
แต่เขายังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ๆก็อย่าพูดเยอะวันหลัง
ๆลูกดาเอาน้ำมากินหน่อยดิ
จ้า
ขอบใจ กี้เปิดน้ำให้หน่อยดิ
เจ๊เปิดแล้วไง
อ้าวเหรอ
มาเด็กหญิงเทนนิสกับเด็กหญิงชายมา
เด็กหญิงชายมาแล้วครับเอ้ยเด็กชายชายครับ
ลูกดักขอสามแล้วกัน
วันนี้ชายกายขอสี่หลุม ดักตักข้าวชายตักอาหารจะได้ไม่ต้องแย่งกัน
ดี
เอ๊จะกินปลาหรือจะกินผัดถั่วหรือจะกินไก่ผัดซอส ผัดถั่วดีกว่าซึ่งนางดักก็ยังตักไปแล้ว ปลาดีกว่าซึ่งนางดักก็ยังไปอีกแล้ว
ชายถ้าคุณไม่ตักฉันจะออกไปก่อนนะ
ก็มันตักก่อนอ่ะ
ก็คุณมัวแต่เลือกอ่ะ
อืมฉันตักเสร็จแล้วนะไปก่อนนะ
เอาไม่รอเลย
จะไปรอทำไมล่ะเดี๋ยวก็อดกิน
ไม่รอชายชายกันบ้างเลย
ลูกดักอะน้ำ
เออแกต้องมีน้ำใจแบบนี้ครูเขาจะได้เห็นนี่แครอท แครอทนะไม่ใช่แครายฉันจะกินผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่ว
เฮ้ยแกไม่ต้องพูดเยอะหรอกบางทีอะ แล้วแกไม่กินไก่ผัดล้อเหรอ
ไม่ต้องลุ่ง โอ้มันก็เป็นสิทธิ์ของฉันไหมล่ะ
นางดักพูดถูกชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
โอ้ชายชายเสร็จแล้ว
เอาไวๆเพื่อนๆจะได้ออกมากินบ้าง
เอ้าทำไมกินไม่รอเลย กินไม่รอเลยเจ้าคุณนี่ ชายแกนักรีวิวดูนี่ดูนี่ เอ้าไม่สนใจผมเลยเหรอ
งอนอยู่
ก็แกนะชอบหนีไปกินข้าวร้านเจ้าอ้วนก่อนประจำเลยไง
เอ้าโทรไปไม่รับสายไง
คนนอนอยู่จะรับได้ไง เข้าใจหน่อยดิ คนนอนอยู่จะรับได้ไง แล้วฉันฝันด้วยนะ แกคุยกับคนอื่น
อ้าว
แกคุยกับน้องปลาใช่ปะ
ใช่ที่คางดำๆอ่ะ
โอ้ยนึกว่าปลาหมอข้างดำโอ้ดูข่าวมากไปพวกคุณอะ
ฉันว่าฉันไม่ได้กินง่ายๆหรอกแบบเนี้ย
เรื่องของคุณ
ก็คุณได้กินแล้วไง
ต่อไปก็คงต้องเป็นพวกเราแล้วสินะ
มากี้ตักข้าวก่อน
เดี๋ยวตีมือแตก
กินไปเยอะแตงร้านอ่ะ
ทำไมคะ
หัวจะได้ไม่ล้านไง
อุ้ยอุ้ยนี่แกบูบี้อย่างหนักเลยนะ
เอาไปอีกร้านหนึ่งไหมล่ะ
แกไม่ต้องพูดมากหรอกบางทีอ่ะส่งหมูสับมา
โอ้โหกินของดีซะด้วย
รู้จักไหมฉายาโลตักรีแรกอะ
แกก็ตักให้หมดเลย
อ้าวได้
ใจคอแกจะตักหมูหลับให้หมดเลยใช่ไหม
หมูสับโอ้แกจะพูดไม่ชัดทำไมเนี่ยปุกกี้
แกกับฉันอะไปอยู่ห่างๆกันเลย
ฉันจะตักผัดถั่วหมูสามชั้นลงไปบนข้าว
ฉันก็จะราดบนข้าวเหมือนกัน
แกจะราดทำไมแกใส่หลุมได้
แต่ฉันน่ะอยากใส่เดียวกับแก
อ้าวแกนักเลงนี่หว่าแต่ฉันน่ะนะเป็นเด็กติ๋ม ฉันเป็นเด็กติ่มที่ชอบกินดีกว่าไม่ชอบมีเรื่องกับใครอ่ะ
แกไม่ชอบกินมานานแล้วจ้า
อ๋อนี่แกแซวฉันใช่ไหมฉันต้องคีบอีกชิ้นหนึ่งแล้ว
แหม แกไม่ต้องหาข้ออ้างจ้ะแกจะตักอยู่แล้ว ถ้าของแกกับของฉันมันต่างกันเนาะ
ต่างดิของฉันคุณภาพไง
แหมของแกเป็นปริมาณจ้ะ
เจ้าโลแตงร้านยังเหลือเปล่า
เหลือแต่ฉันจองมาละ
อ้าว นี่แกจะกินคนเดียวหลายๆร้านเลยเหรอ
ใช่เพราะฉันอ่ะนะไม่อยากหัวล้านเหมือนเจ้ารี่อ้าวบูบี้นี่หว่า
เฮ้ยเจ้าวอมไม่โกรธกันนะ
โกรธเรื่องอะไร
ฉันไม่พูด
ฉันรู้ฉันรู้
แกไม่ต้องพูดเจ้าดิ
เจ้านี่ก็ก้มหน้าก้มตากิน
อืมไม่ได้ใช้ตากินใช้ปากกิน
เอา
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บอีหลีเด้ออร่อยจัง
ล้ำกว่าเจ้า
ล้ำแต่แต่เจ้า
เฮ็ดหยังสู
นอน
มีหมอนหรือยัง
ยังไม่มี เฮ้ยลุงนี้ตักแตงร้านไปกินอีกดีกว่า
อ้าวตักได้นี่กี้มา
หนูเห็นเจ้าโลกินก็อิ่มแล้วค่ะ
ฮะ ไม่สนใจหรอกนะพวกแซวอะไรเยอะๆอะ
โอ้โหกับข้าวเหลือเยอะขนาดนี้เดี๋ยวจีต้องไปแบ่งปันเด็กห้องอื่นบ้างแล้วแหละ ได้เวลาจีต้องกินบ้างแล้วแหละไม่มีถาดมุงถาดหลุมหรอกมีแต่จานเอ๊ะมองทำไม ต้องกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเหมือนเด็กหญิงเยี่ยมโล อย่างละนิดอย่างละหน่อยเดี๋ยวเขาน้อยใจมาผัดหลัว หมูตึมเลยเดี๋ยวไปแบ่งหญิงเทนนิส เป็นยังไงบ้างจ๊ะเด็กๆอร่อยกันไหม
อร่อย ถ้าใครคิดว่าอาหารถาดหลุมน่ากินอย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็รอดูคลิปต่อไปค่ะ